This or That กับ Patrick ครับผม
เต้นหรือร้องเพลงคะ
เต้นหรือร้องเพลงเอ่อร้องเพลงครับ
ดูหนังหรือฟังเพลงคะ
เอ่อดูหนังแล้วกัน
ทะเลหรือภูเขาคะ
ทะเลครับ
เพราะอะไรคะ
ทะเลก็คือเพราะว่าแพทรู้สึกว่าไปทะเลทีไรก็คือแบบชอบมากคือแบบไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรกับทะเลก็ไม่รู้คือไปแล้วคือแบบไม่อยากกลับอ่ะเออ
อากาศร้อนหรืออากาศหนาวคะ
จบละเอางี้เดี๋ยวอากาศร้อนและอากาศหนาวอากาศหนาวแล้วกันครับประเทศไทยค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมทุกคนเปิดแอร์กันบ้างครับ
กลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางวันแล้วกันครับเพราะว่าแพทชอบเวลาแบบมีแสงแดดอะไรเงี้ยแพทจะรู้สึกแบบมันมีแบบ energy good vibes อะไรเงี้ย
อยู่บ้านหรือว่าออกไปเที่ยวคะ
ออกไปเที่ยวครับ
นั่งรถยนต์หรือว่าขึ้นเครื่องบินคะ
ขึ้นเครื่องบินครับเพราะว่าไม่มี Wi-Fi ครับไม่ต้องตอบ message ครับ
คำถามสุดท้ายค่ะ ลูกอมรสเลมอนหรือว่าลูกอมรสมิ้นท์คะ
โอ้โห รสมิ้นท์ครับผมแน่นอนผมผลงานเพลงนะครับผมตอนนี้เพิ่งปล่อยมิ้นท์อัลบั้มไปนะครับผมแล้วก็มีผลงานเอ่อ
เออ
Mint the World ครับให้คนรอดูรอติดตามกันได้เลยครับผม